สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะที่หายเงียบไป เพราะว่ามีธุรกิจหลายตัวที่ต้องดูแล แล้วก็แถมยังเป็นแม่อีก <laughs> อันนี้ยุ่งมาก ก็ช่วงนี้ตลาดหลาย ๆ ตลาดก็ฮอตแล้วก็ volatile มากนะคะ ก็มีทั้งนักเรียนแล้วก็ เพื่อนๆที่ติดตาม Money and Mind ถามเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บิตคอยมากันเยอะ ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ตอบสั้นๆ เร็วๆ แล้วกันนะคะ ก็มีนักเรียนจาก Bootcamp สงสัยแล้วก็เขียนมาถาม เขียนบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ปอน I have question about crypto งั้นเดี๋ยวแปลเลยนะคะ บอกว่าเนี่ยค่ะมีคำถามเกี่ยวกับ cryptocurrency นะคะ เพราะว่า หลังจากที่ มันมีนักลงทุนเจ้าใหญ่หลาย ๆ คน แล้วก็รวมทั้ง institution institution นี่หมายถึงพวกแบบพวกสถาบัน พวกแบงก์ pension ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบงก์นะคะ แล้วก็สถาบันทางการเงินเนี่ย เขาเริ่มสนใจเข้ามาลงทุนในคริปโตแล้ว แถมยังมีบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง PayPal Mastercard มี Visa ด้วย เริ่มมาสนใจในคริปโตใน บิตคอยน์ เนี่ย ดังนั้นพี่ปอนคิดว่า บิตคอยน์ เนี่ยมันยังคงเป็น เรายังควรจะลงทุนใน บิตคอยน์ เพื่อความสนุกหรือแบบที่ปอนเรียกว่า fun money หรือ crazy money อยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้มัน safe พอแล้วที่เราจะลงทุนมันเพื่อที่ generate wealth นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าปอนก็ไม่มีแบบ ลูกแก้วที่จะพูดแล้วแบบว่า เอ้ย มันชัวร์มันไม่มีใครรู้ว่าชัวร์แม้ว่าบริษัทใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Walmart Costco หรืออะไรแบบนี้ มันก็ไม่มีอะไรชัวร์ในโลกนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าณจุดเนี้ยจริงอยู่ที่คริปโตอ่ะเริ่มมีนักลงทุนเจ้าใหญ่ๆ เข้ามาสนใจอีลอน มัสก็เพิ่ง endorse ไปเมื่อเร็วๆนี้ แต่ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ายังไงยังไงเนี่ย มันก็ยังอยู่ในเรียกว่า early phase เพราะว่า Bitcoin เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในโลกของเราตั้งแต่ปี 2008 ใช่ไหมคะ ก็ 12 ปีผ่านมา 12 13 ปีผ่านมาละ ยังไงก็ยังถือว่ายังเด็กนักยัง baby นัก ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสถาบัน เข้ามาดูแลเข้ามา รองรับเข้ามา participate ในเทรนด์นี้ แต่ว่าจะถามว่ามันชัวร์100%ไหม มันก็ยังไม่ และที่สำคัญเนี่ยมันมีความ volatile สูงมันขึ้นลงเร็วมากใช่ไหมคะ ดังนั้นยังไงยังไงซะถ้าจะให้ปอนแนะนำก็ยังส่งของบอกว่าควรจะ allocate เงินเข้าไปไว้ใน บิตคอยน์ เนี่ยไม่ต้องคืออย่าให้มันเกิน 5%หรือมากที่สุดเลยนะ มากที่สุดก็ 10%แค่นั้นก็พอแล้วนะคะ investable money 10%นี่สูงนะคะ คือปอนบอกเองเลยว่า Investment ของปอนเนี่ยไม่เกิน 5% เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันมี big upside เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะลงทุนน้อยๆ ด้วยความที่ upside มันสูง เราก็สามารถจะ make profit ได้เยอะอยู่ดี คือการเป็นนักลงทุนเนี่ยสิ่งที่มันทำให้เราขัดขวางความรวยของเรามากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็น greed and fear นะคะความโลภหรือความกลัว ดังนั้นคือสุดท้ายแล้วเนี่ยปอนบริหารเงินให้ลูกค้าเป็นหลักหลายสิบล้าน แต่ว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำให้ตัวเองได้ หรือทำให้คนที่เรารักได้ก็คือการจัด portfolio ให้มีทั้ง หุ้นหรือหน่วยลงทุนที่จะทำกำไรสูงๆ กับหน่วยลงทุนหรือหุ้นที่คอยที่จะ protect portfolio ของเราไม่ให้มันเกิดการสวิงมากเกินไปนะคะ สุดท้ายเราจะได้นอนหลับไม่ต้องกังวลมากว่า เฮ้ยหุ้นบิตคอยน์ตก 15%วันนี้จะเป็นยังไง 30%วันนี้จะเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ย คือยังไงยังไงก็คงจะต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าบิตคอยน์มันจะดูมีอนาคต แต่ถ้าหากว่าตราบใดที่รัฐบาลยังคงไม่เข้ามา endorse โดยตรง หรือยังคงไม่เข้ามาเป็นที่แพร่หลายในการใช้จับจ่ายใช้สอย หรือว่าจะใช้แทนทองคำก็เหอะ เรายังไม่เห็นตรงนั้นชัดเจน ก็อย่าเพิ่งเอาเงินก้อนใหญ่ของเราเข้าไปลงทุน 5%ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ นี่บอลจะแชร์สกรีนให้ดูนิดนึง แล้วกันนะคะ เรื่องของ บิทคอยน์ ก็ดูว่านี่นะคะ บิทคอยน์ณวันนี้ดูกราฟนี้ โอ้บิทคอยน์วันนี้ตกลงมา 9% ใช่ไหมคะเกือบ 10%จริงๆตกมามากกว่านั้นแล้วมันกลับขึ้นไปนิดนึง จริงๆมันก็คือกลับเข้ามาอยู่ตรง เรียกว่ามันเข้ามาอยู่ใน support เส้นที่ 60,000นะตกลงมาอยู่แถวๆ60,000เนี่ย support 60,000ดังนั้นถามว่ามันจะตกลงมาได้อีกไหมบอกว่ามันก็ตกได้มันก็อาจจะตกมาอยู่เนี่ยตรง 50,000นะคะ มันอาจจะตกกลับมาอยู่ที่ 50,000ก็ไม่เป็นไรคือการเล่นการปอนลงทุนในบิตคอยน์เนี่ยปอนมองว่ามันเป็นการปอนอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมใน upside ของบิตคอยน์ระยะยาว ดังนั้นปอนก็ซื้อเก็บไว้ด้วยไซส์ของมันเนี่ยก็ประมาณ 5% ของเงินที่ปอนจะเอาไว้ลงทุนใน Equity หรือใน Currency นะคะ ดังนั้นมันจะขึ้นหรือจะลงปอนก็ไม่สนใจมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่หน่วยลงทุนขนาดใหญ่ ไม่ใช่ตัวลงทุนส่วนใหญ่ในพอร์ตของปอน ปอนยังคงลงทุนในตลาดหุ้นเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเป็นหุ้น global นะคะ ไม่ได้ลงทุนในหุ้นไทย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตลาดมันเล็กมากเล็กชนิดที่เรียกว่าเป็นจุดคือ ในสมมุติว่าตลาดโลก 100% เนี่ย ตลาดไทยเนี่ยมันคือ 0.2 ของตลาดโลกนะคะ ปอนวิเคราะห์มาแล้วก็เอารายงานให้นักลงทุนของปอนดูว่าประเทศไทยมันแค่ 0.2% เอง ดังนั้นเรียกว่าถึงแม้ว่าจะลบประเทศไทยในแง่ของ economic size ไปเนี่ย มันไม่เดือดร้อนโลกเลย ดังนั้นเนี่ยมันไม่มี คือไม่มีหุ้นตัวไหนที่ attractive พอในประเทศไทยที่จะดึงให้ปอนเอาเงินนักลงทุนไปลงทุนในประเทศไทยนะคะ มันจะมีบริษัทบางบริษัทในญี่ปุ่น หรือในสวิตเซอร์แลนด์ที่ปอนดูอยู่ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มี ดังนั้น ก็จะบอกว่าเงินส่วนใหญ่ลงทุนอยู่ในตลาด global ส่วน บิทคอยน์ หรือคริปโตเนี่ยปอนมีอยู่ แต่ว่ามีอยู่ที่ cap ที่ประมาณ 5% ของ portfolio ทั้งหมด ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทุนใน บิทคอยน์ หรือในคริปโตเนี่ยปอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า เราไม่ต้องหวังรวยเร็วนะคะ ถ้าเราไม่หวังรวยเร็ว เราก็จัด portfolio ให้คิดซะว่าระยะยาวของ portfolio เนี้ย ขอให้เราได้ทุนได้กำไรมามากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราหาได้ในตลาด ได้กำไรมากกว่า และได้กำไรพอที่จะทำให้เราสามารถ accumulate ของ wealth ของเราไปได้เรื่อยๆในระยะเวลา 5 ปี 10 ปี 20 ปี แล้วแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆอายุกันเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องหวังรวยเร็วค่ะ ไปช้าๆแต่มั่นคงไปด้วยความรู้ รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าเราเลือกลงทุนในสิ่งนั้นเพื่ออะไร แล้วกำไรที่เราอยากจะได้จาก portfolio ในการลงทุนของเราทั้งหมดเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะคะ คือปักธงไว้อยากไปตรงไหนแล้วค่อย work backward แต่มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ทำให้เรารวยเร็ว แล้วก็ยังคงจะแบบว่าสบายใจอยู่ได้นะคะ ถ้าหากว่าบางคนรวยเร็วมากอาจจะต้องทำอะไรที่พลิกแพลงมาก ก็แล้วแต่ ก็ถึงแม้ว่าบอลจะทำช่อง Money and Mind นะคะ แต่เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่เงินเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ อย่าลืมหากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วทำให้เราจิตใจมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติสมาธิ เจริญวิปัสสนา หรือจะสวดมนต์ หรือจะอ่านไบเบิล หรือจะอ่านคุราน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เพื่อนๆอย่าลืมตรงนั้น แล้วเจอกันใหม่ค่ะ มีอะไรถามมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ